The Mole ชื่อที่ดูเหมือนตัวตุ่นใต้ดินธรรมดา แต่แท้จริงแล้วมันคือสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายและน่ากลัวกว่าที่คุณจินตนาการไว้ ครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นนักสำรวจที่ติดอยู่ใต้ถ้ำลึก จนต้องกินสิ่งมีชีวิตใต้ดินเพื่อเอาชีวิตรอด แต่การกระทำเหล่านั้นกลับเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดธรรมชาติ และพร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า The Assimilate หมายถึงการหลอมรวมสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน ร่างกายของมันเป็นส่วนผสมของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด ทั้งมนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่กระทั่งพืช ที่มาของมันไม่แน่ชัด แต่เล่าลือกันว่ามันเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาดของนักวิทยาศาสตร์ ที่พยายามรวบรวม DNA ของสิ่งมีชีวิตเข้าด้วยกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่พร้อมจะดูดกลืนทุกสิ่งบนโลก และนี่คือประวัติของสองสัตว์ประหลาดสุดอันตรายที่ผมต้องเผชิญ ในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะต้องเอาชีวิตรอดและฆ่าพวกมันทั้งหมด ถ้าหากพร้อมแล้ว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเอาชีวิตรอดที่สุดแสนระทึก ไปลุยพร้อมกันเลยครับ เอาล่ะครับก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีสมาชิกชาวบูธไมค์ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Johnsannue แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft สยองขวัญครับผม วันนี้พวกผมมากัน 3 คนเหมือนเดิมนะครับผมมีน้องนุ่น แล้วก็น้อง X X ซ่านะครับผม วันนี้เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า The Mole มีคนขอให้เล่น วันนี้ก็มาเล่นให้นะครับตามคำขอไป วันนี้ผมมีเป้าหมายเหมือนเดิมนะ คือการมีบ้านมีเตียงแล้วก็ฆ่ามัน แต่ไม่แน่ใจว่าจะฆ่ามันได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เอามอดปืนมา
มีแกะด้วย
เอาสวยดิมีแกะก็มีเตียงอ่ะไป มาเดก็มาดิโดนบูมแมลงโดนไปซะ โดนไปซะอะไร
โอ้
โอ้โห
พี่เหนือบนหัวพี่
เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอาช่วยแล้วกันไปเอ็กเมื่อกี้มันได้ยินเสียงผีมันมาร้องฮอฮอเลย นี่เจอวิธีทาซานวิธีทาซานเอ้าโอเคบูมแมลงยังกลับมาบูมแมลงยังกลับมาวิธีทาซานวิธีทาซาน อันนี้เป็นเอฟแล้วผมคือสุวานอนตาย ปลาดักหน้า ปลาดักหน้าโอ้โหเขียวจัด บอกเลยว่าอย่างคม อุ้ย ต่อโคตรเร็ว
รีบรีบ
ยังไม่เห็นตัวอะไรขึ้นไปแล้ว เอ็กหลุดว่ะต้องใส่ตัดไม้และแคสแน่ๆทรงนี้นุ่นกระตุกปะพอเข้ามาในป่าใหญ่
ไม่นะไม่กระตุก เอา
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมัน ใกล้ๆหู
<laughs>
ขึ้นเลยละกัน สองพี่น้องยิงขี้กลัวอยู่บอกให้ เดี๋ยว ขอแค่ ครับนี่ถึงก็พอ มีไก่กี่ชิ้นอะนู่นอะ
ไม่มีไก่แต่มีเนื้อหมูกับเนื้อวัว16ชิ้นรวมทั้งหมด
โอเค มาปาร์ตี้กันดีกว่าเรา ย่างหมูเว้ยซอยจุซอยจุกลางป่า มานี้ไมครับเสนอตอนซอยจุไป ไปพักหน่อยเหรอมันอยู่ไหน
ไม่ได้ยินแต่เสียง
เออ มันเหมือนมันกำลังพรวนดินขึ้นมา มันเหมือนมันกำลังมุดมาด้วยความเร็วสูง เดี๋ยววะ มายัง อุ้ยมันฉลาดด้วยว่ะ
เฮ้ย
มันฉลาดว่ะ ไปเดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าน้องเคาะเลย อาจจะไม่ลื่นมากแต่ก็ดีกว่าเมื่อกี้ มีปัญหาทุกคน frame rate FPS ผมวิ่งแค่20 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยเหรอ save แล้วอะมาดิ
ปีกขนนกจะใช้ไหม
เก็บไว้ก็ได้เราไม่มีปืนนะ ทางนี้ อาวุธที่เป็นพื้นฐานแบบว่าเป็น basic ของเกมคือสำคัญหมดแล้วจะลงไปทางไหนเนี่ย มันลงไปทางไหนวะ อย่าบอกนะว่ามันโดดๆมาแล้วมันตกอ่ะ
ไม่โดนซอมบี้ตีตาย
อีกกี่วิ50 วิ
11
เราจะไม่มีการ TP นะรอบนี้
โอ้โหโคตรเวอร์
ไอ้นี่โอ้โห กินอาหารก่อนกินอาหารก่อนค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นค่อยๆเล่น สวยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย หนีน้องสาวกูน้องสาวกูน้องสาวกูหนี สวยทำดีๆ เราจะเล่นแบบว่า ช่วยกัน no TP โอเค โหแร่เยอะเลยว่ะนุ่นขุดเอาเลยนะ ตามไปส่วนตัวอ้ายขอกลับไปทำบ้านก่อน
เอา
เพราะคลิปวิดีโอนี้ฉันจะทำบ้านยังไงล่ะ ไอ้พนมขาวดีนะเราอะขอโซยได้ไหมจ๊ะ โอ้ว้าว nice สวยอะ โอเคแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ มากมาย อ่าฮะอ่าฮะ นี่แหละบ้าน hunter hunter ไม่พูดเยอะ summon เกียร์มาแล้วเหรอ มาเด มันตัวสูงมันไม่น่าจะเข้าบ้านเราได้ โหแต่อาหารโคตรเยอะเลย โต๊ะจีนชัดๆ มานี่มาไหนๆก็ไหนๆแล้วทำโต๊ะจีนกันดีกว่าพวกเรา ใส่ลงไปนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ไม่ทำช่องไว้ตีเหรอพี่ ทำ ข้างๆน้องจัดเลยสแลปอะ ทำเลยเอ็กเอ้ย
RUN 5 There is a parasite nearby. Destination is 14 blocks away.
เฮ้ย เฮ้ยล้ำมันล้ำเคฟสองหัวมันล้ำ มันล้ำเอ็กเอ็กเตะบุตรให้พี่เอ็กเตะบุตร เอ็กเอ็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ็ก เจ๊อะ cavedweller กินเบโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมุดได้ ผมประทับใจว่ะ เอ๊ะเห็นป่ะเมื่อกี้ cavedweller เบ่งกล้าม รู้ไหมพี่มองมันแล้วพี่นึกถึงเพลงอะไร หมดตัวเลยที่ ยกให้เธอเป็นโชคคน
หมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
A few moments later.
ตัวนี้ต้องสลับอุดเนาะเอากระจกอะโอเคกระจกกระจกกระจก พี่ว่าเราต้องทำ watchtower ไว้ไหมบนบ้าน แต่เราจะสู้มันยังไงดีวะ ให้กลัวไปให้กลัวไปให้กลัวไป อือหือ ทำไมมันมีสองตัว
มันโผล่มาสองตัวพี่เบา
ใช่เหรอ
เออมันมุดขึ้นมาตอนพี่ตาย
What the fuck มันโผล่สองตัวก็ได้วะ พี่ว่า อันนี้ไม่ work แล้ว พี่มีไอเดียสำหรับการสร้างบ้านที่จะสู้มาแล้วต้อง watchtower ต้องเป็นหิน
สร้างสูง
ต้องเป็นหินใช่ ต้องเป็นหินต้องเป็นหินเมื่อกี้มันมาสองตัวเลย what the fuck นึกว่าไอ้จอมขวัญมา ไอ้ cavedweller มา
ต้องเป็นหินต้องเป็น
นู่ นได้อยู่ปะตอนที่ว่า cavedweller มันแปลงร่างฉีกเสื้อ
ไม่ไม่หนูขุดแร่อยู่
cavedweller กินเวมาเป็นนักกล้าม
<laughs>
<laughs> แล้วเพลงขึ้นมาในหัวหมดตัวเลยใจ ใช่เลยถ้าเกิดมันมาพี่จะแยกขึ้นไปเล่นข้างบน ถ้าเกิดว่ามันตามแค่คนที่อยู่ในบ้านเดี๋ยวพี่จะตามมาลาดมัน อันนี้คือแผนเราจะกระจายกันเล่นนะครับไม่กระจุก ไม่งั้นเราจะซีลิงเดี๋ยวซูลิง เดี๋ยวกูสลิงแตกคืออะไรวะอะไรวะเนี่ย Handle เปล่าสวย Handle มาไปดูธนู โอเคพอดีไปเลยว่ะ โด อ่ะฮะ อ้าวถูกเฉย ความจำดีนี่หว่าเรา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วนะ ทางไหนทางไหนพร้อมแล้ว บอกเลยว่า hunter คลิปวิดีโอนี้ผมจะรับบทเป็น hunter ของจริง อยู่ไหนวะ เจ็บเจ็บเอ็กยิงเอ็ก ได้ ได้ บาง บาง เฮ้ยมันไม่โดนลาวาแล้วเอ็กวิ่งข้างล่างวิ่งขึ้นมายืน วิ่งขึ้นมายืนให้ลาวาโดน บล็อก เนาะ ไว้ เอาเจ็บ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  บวกเอ็กบวกบวก โอ้โห
Station is 14 blocks away.
หนีว่ะ ไม่เจ๋งแจ๋วเลยนี่หว่า เป็นไง เจอกำแพงไฟของผม นู่นมีปะ กาเวลขอหน่อย
ยังไม่ได้ขุดเอาไป
โอเคเดี๋ยวพี่ขุดเองโหเมื่อกี้มันหนีว่ะนี่ไงนู่นเตรียมดู นี่ไงจอมขวัญ จอมขวัญ เห็นจอมขวัญยังนู่น
เห็นแล้ว
เบอร์ตัวเฮ้ยแล้วมันสวย
อุ้ย
ตายตายปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ็กรอไว้เอ็กรอไว้เอ็กรอไว้ นู่นระวัง นู่นระวังนู่นระวังนู่นระวัง โอ้ย แล้วกูยิงซ้ำ ธนูไฟธนูไฟรวมกัน ตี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 เลยตีเลย จอมขวัญจอมขวัญหมดตัวเฮ้ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ หนีปะ หนีหรือตาย เมื่อกี้มีนู่นมีใครเห็นปะมันหนีหรือตาย มันหนีโอเค
ไม่รู้
โถ่เอ้ย อ๋อ บูมแมลงผม หมุนติ้วๆอยู่เลย พี่แต่เมื่อกี้ได้ผลนะเราตีมันเข้าทั้งคู่เลยแสดงว่ามันตายเป็น เอ็กไปหลุดเอ็กหลุดหรือไปนอนวะน่ะ ถ้านอนคือหนีทหารนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาตอนเช้าว่ะ เพิ่งตื่นสินะแหมมาดิ ลูกธนู1ชุดกว่า ผมพร้อม ถังลาวาถังหนึ่ง อันไหนไม่เกี่ยวเก็บออกไป อันนี้ควรใช้ มันมีอาวุธอะไรที่มันทำระยะไกลได้อีกไหมอะ เท่าที่ดูหมดแล้วนะ มันจะมีไอ้นี่ไงปาได้ Warhammer ใช่ป่ะปาได้ แต่มันใช้ Handle โชคดีที่เรามี Handle ไหนลอง craft ดูสิ Warhammer ผิดตรงไหนเนี่ย อ๋อ สลับด้าน โอเค ลองดู เหมือนว่ามันปาได้ ปาไปก็ทิ้งไป <laughs> คราฟผิดอัน มาเด้วันนี้แหละจะเป็นศึกตัดสินชะตา ศึกตัดสินชะตา ศึกตัดสินเวลา <laughs> ลิ้นพันไปหมด โอเค เก็บมาที่ไม่เกี่ยวเลย ผม The Last Stand แล้ว ทิ้งให้หมด อันไหนไม่เกี่ยวนะครับ ทิ้งไป ทิ้งไป โอเค ไม่ต้องใช้แล้ว ไม่ต้องใช้แล้ว โอ้โห ธนู2ชุดกว่า บอกเลยว่ามาเถอะ ผมว่าเรามีเหล็กเหลือเราควรคราฟบูมแมลงเผื่อไว้ด้วยนะ ยังไงเราก็ออกมาเพื่อสู้อยู่แล้วอะครับ โอเค มา อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ ทิ้งไป
ชูกาชูการูนชูกาจูกาจู
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหอันนี้กำลังซอยกำลังพวนเลยแบบอ๋อ ฮะเชื่อปะมาอย่างนี้เลย มันต้องดูมันตามใคร คอยมันตามผม ผมว่าจะไม่ใช่หนุ่มนะ มา มา พร้อมกันเลยหนุ่ม มาเฮ้ยมาเฮ้ย มาตามพี่ สวยสวยสวย แนะนำ แค่นั้นเอง แถมก่อนแถมก่อน ตายเอามันให้ตาย เอามันให้ตายเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรี ไปตายได้ทีวะ คนนี้ชีวาไม่หยุดเลย คนนี้ชีวาคนนี้ชีวาชีวาไทยเดสกาวะ แล้ว มันจะหนีแล้ว ปลาไม่ถึงอ่ะ โอ้โห เฮ้ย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 จอมขวัญมาจอมขวัญมาตามนัด เฮ้ย สวยนุ่นกันไว้นุ่นกันไว้พี่เล็งอยู่พี่เล็งอยู่
เออโหลดแตก
เอ็กเอ็กเอ็กถอยเอ็กถอยถอยก่อนเอ็ก โอ้โหไม่ได้ไม่ได้วางระบาไม่ได้ว่ะ
วางเลยวางเลย
วางไม่ได้วางไม่ได้ เดี๋ยว มันหนีปะเฮ้ย มันหนีปะ
หนี
เมื่อกี้ติดลาวา โถไอพวกนี้มันหนีว่ะ เลื่อนโอ้โห
อื้อหือ
ถ้าเลือด 1,000 ไม่ได้ถ้าเลือด 1,000 ต้องปืน600ก็ไม่ได้ บทสรุปนะทุกคน ผมคิดว่า ถ้าเราจะฆ่ามันตายอ่ะมันจะตายตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอันนี้คือ damage พวกเราไม่พอนะครับตีเฉลี่ยกันก็คนละ10หน่วย แต่เรียกมา 1,000 เอางี้ดีกว่าถ้าคลิปนี้ ยอดไลค์เกิน200ไลค์พวกผมจะกลับมาฆ่าพวกมันอีกและใช้ mod ปืนครับผม